ลูกข้าใครอย่าแตะตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกครับฟาดกลับหลังมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ด่าลูกทั้งสองคน อย่างพี่สาวคนโต เอ็ม บุศราคัม และลูกชายคนเล็ก มิกซ์ เพทายครับอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดคุณเอ็มครับได้มีการโพสต์คลิปผ่านช่อง YouTube โดยมีการเล่าเรื่องราวของตนเองที่เกือบเลิกกันเพราะเอ็มเนี่ยเป็นลูกหม่ำตอนแต่งพ่อตาเรียกสินสอดแพง จริงไหมนะส่วนเรื่องที่มีคนมาว่าลูกชายคนเล็กมิกซ์นะว่าหน้าเหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งของสุนัขนะครับ ด้านคุณหม่ำก็ได้ตอบกลับว่า อยากเห็นหน้าคนคอมเมนต์ก็เป็นยังไง ส่วนตัวไม่โกรธเข้าใจนะ รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของครอบครัว
ก็หลาย ๆ คนนะคะ อยากจะให้เรามาทำ Q&A เกี่ยวกับความรักของเราสองคนนะคะ หลังจากที่เอ็มลง episode ที่เป็นของน้องมิกกับแฟน เอ็มก็เห็นคอมเมนต์มาเยอะ ซึ่งคอมเมนต์พวกนั้นนะเป็นคอมเมนต์ที่เอ็มเคยเห็นมาแล้ว ตอนสมัยที่เอ็มคบกับก๊อฟใหม่ ๆ นั่นก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณว่าถ้าหน้าแบบนี้ใครจะเอาถ้าพ่อไม่ได้เป็นหม่ำ
มีคอมเมนต์อันหนึ่งนะ
อะไรอ่ะ
หน้าน้องมิกเหมือนข้อศอกหมาฮะหน้าที่คนคอมเมนต์ก็หน้าเขาเป็นยังไงอยากดูหน้าเขาอะ
มีคนเหมือนกัน
เหรอ
มีคนมา
ไม่ทำไมเขารู้จักข้อศอกหมา
เขาไปส่องขนาดนั้น
เขาอยู่กับข้อศอกหมามาตลอด
คนนี้แฟนคลับอันนี้แฟนคลับตัวจริง
ด่าแล้วก็ดูนะทีนี้
อยากดู
เอ๊ะเมื่อไหร่จะลงอีก
พ่อดู พ่อก็โดนบ่อยพ่อก็โดนบ่อยนะรู้เรื่องพ่อรู้หมดอย่าล้อมแซมมึงเป็นแฟนคลับ ถ้ามึงไม่ชอบลูกไม่ชอบอะไรนะต้องไปดูที่
แต่พ่อกับแม่ไม่ต้องโกรธนะใจเย็นๆนะ
ไม่
ไม่
เล่าให้ฟัง
เราไม่ได้โกรธ
อยากจะคอมเมนต์คนอื่นเหลือเกินแต่ไม่มีเวลาเลยเอาเวลานี้มาคอมเมนต์ครอบครัวตัวเอง
ว่า
เงิน ไหนมาให้แม่ดูซิข้อศอกเป็นยังไงลูกตั้งแต่เลี้ยงมันมาไม่เคยเห็นข้อศอกเลย
พ่อแต่พ่อไม่ได้โกรธเขานะพ่อรู้สึกดีพ่อรู้สึกดีกับเขาด้วยนะเพราะ
เข้าใจ
ใช่
ว่านี่แฟนคลับ
แต่จริงๆนะคนพวกนี้ยิ่งเขาไม่ชอบเราเขายิ่งรู้เรื่องของเราเยอะไม่ชอบแต่ก็มันเหมือนจับผิดอะ
มาจับผิดเฮ้ยไม่ส่งเสริมแต่ปีกเวลามาทับถมได้ บางคนคิดว่าตอนแต่งเนี่ยว่าเราเรียกสินสอดเขาแพงไม่ได้เรียกเลยแม้แต่สักบาท
เนี่ยบางคนเขาบอกว่าอย่าไปคิดนะว่าก๊อฟคบกับเอ็มเพราะว่าเอ็มรวยจริงๆแล้วอ่ะบ้านก๊อฟรวยมาก
ต้องย้อนกลับไปก่อนทำไมพ่อทำไมถึงไม่เรียกสินสอด
เพราะ
พ่อมีลูกสาวอ่ะ
ว่าคนรักกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วไงเลี้ยงดูลูกเราให้ดีก็แล้วกัน
แต่ลูกชายเธอน่ะ
ก็ต้องเตรียมมาให้เขาแหละ
นี่ป่ะพ่อถึงไม่เรียกเพราะพ่อกลัวเปล่าพ่อกลัวว่าไปเรียกก๊อฟมากเดี๋ยวพอถึงตาของเรามั่งอ่ะ
คนรักกันก็ไม่จำเป็นหรอกค่ะขอให้เขารักลูกเราแค่นั้นก็เป็นพอแล้วดูแลลูกเราจนแก่จนเฒ่าก็แค่นั้นแหละก็พอแล้วค่ะเขารักใครเราก็อย่าไปเลือกให้เขาเพราะเราไม่ได้ไปนอนกับเขา
เขาเลือกเอง
เขาอยู่ใช่เขานอนของเขาสองคน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ